ดีออโต้
สายซิ่ง สายลุย สายแคมปิ้ง ผมจัดมาให้แล้วครับ Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ V Auto ปี สองพันสิบหก หล่อๆ อย่างนี้จัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าไปดูกันเลยดีกว่านะครับ มันต้องพูดเยอะนะครับ เป็นรถสำหรับครอบครัวเนาะ แต่ผมใส่แต่งองค์ทรงเครื่องนะครับสำหรับลุยนะครับ สายแคมปิ้งได้นะ ไปกับครอบครัวนะครับ เจ็ดที่นั่งเนาะตัวนี้เนาะเริ่มจากโฉมหน้ากันเลยใส่สเกิร์ตหน้าหล่อๆอย่างนี้ให้เรียบร้อยนะครับมาพร้อมกับชุดไฟตัดหมอกเรียบร้อยนะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับหล่อๆอย่างนี้มีให้เรียบร้อยนะครับกระจังหน้าโครเมียมเนาะตัวนี้สวยมากเลยผมบอกเลยว่าเป็นรถที่สวยมากนะเป็นรถที่อยู่ในใจของหลายๆคนนะครับที่ต้องการใช้รถครอบครัวเนาะตัวนี้นะครับเครื่องใหญ่นะครับแต่นะครับเป็นตัว วี จี เอ็น Turbo นะทำไมต้องเน้นคำว่า วี จี เอ็น Turbo ก็คือมันเป็นระบบหัวฉีดนะครับที่ช่วยประหยัดน้ำมันเนาะเสริมจมูกให้เรียบร้อยนะฮะเสริมจมูกหล่อๆให้เรียบร้อยนะครับผมมาดูด้านข้างกันนะครับค่อยๆดูเนาะค่อยๆดูไปนะครับตัวนี้นะครับล้อแม็กผมเสริมหล่อให้เรียบร้อยนะสี่ล้อนะครับตัวนี้เป็นขอบยี่สิบนะเป็นตัวของเลนโซ่นะลายนะครับสวยงามมากนะตัวนี้นะครับบอกเลยว่าเป็นแม็กที่สวยงามนะครับใส่เสริมหล่อให้เรียบร้อยนะครับทั้งสี่ล้อเลยนะตัวนี้ผมให้เรียบร้อยนะครับผมด้านข้างนะครับบันไดข้างเสริมหล่อให้เรียบร้อยนะครับบันไดข้างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากเลยบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับตัวนี้นะครับทำให้ขึ้นลงสะดวกสบายเนาะช่วยส่งเสริมนะครับในการขึ้นลงเนาะตัวนี้ไม่เมื่อยขานะครับไม่ต้องกลัวหกล้มเนาะตัวนี้นะครับมือจับโครเมียมชุดแต่งเรียบร้อยนะครับกันรอยนะครับตัวนี้ให้ตรงรุ่นนะตัวนี้นะครับไฟเลี้ยวตรงกระจกด้านข้างนะครับหล่อๆอย่างนี้มีให้เรียบร้อยนะครับคิ้วนะครับตัวนี้นะครับเสริมให้เรียบร้อยตรงรุ่นนะตัวนี้เป็น use for Fortuner นะ Fortuner ตรงรุ่นเลยนะตัวนี้สวยงามมากนะครับผมเหลือไปข้างบนนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับผมใส่แหลกหลังคาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับสายแคมปิ้งสายลุยไปกับครอบครัวนะนะครับขึ้นเหนือล่องใต้นะครับขนสัมภาระนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะมีที่เก็บของไม่เพียงพอนะนะครับกลับบ้านเนาะกลับบ้านไปเยี่ยมญาตินะครับของฝากใส่ได้เต็มๆไปเลยเราดูรอบๆคันกันก่อนนะก่อนที่จะไปดูด้านในนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับล้อแม็กขอบยี่สิบเลนโซ่นะตัวนี้ใส่ให้สี่ล้อเลยนะครับผมมาดูด้านข้างด้านหลังอ่าด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับชุดแต่งตัวนี้นะครับครอบไฟโครเมียมมีให้เรียบร้อยแล้วนะครับโครเมียมนะครับตัวนี้ Fortuner ตรงรุ่นนะนะครับผม สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี วี จี เอ็น Turbo อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับซึ่งรถตัวนี้นะครับแรงประหยัดนะมีกล้องหลังให้เรียบร้อยไฟเบรกตรงที่สามนะครับรอๆอย่างนี้มีให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยมาดูความพิเศษนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับตัวโช้คเนาะไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะครับเปิดขึ้นมานะครับมันก็อยู่ของเขาเองนะครับเราไม่ต้องพะวงว่ามันจะหล่นใส่หัวไหมนะครับตัวนี้เป็นโช้คเรียบร้อยนะครับน็อตเดิมๆโรงงานนะตัวนี้นะน็อตเดิมโรงงานนะครับผมน็อตเดิมๆเลยนะครับผิวพรรณสะอาดสะอ้านมากตัวนี้ผิวพรรณเดิมๆนะครับผมเรายังไม่ได้เก็บรายละเอียดนะนะน็อตเดิมๆโรงงานเลยนะตัวนี้นะครับไล่ดูเลยนะครับยังไม่ขยับสักตัวนะครับผม น็อตเดิมนะครับตัวนี้บ่งบอกอะไรบ่งบอกว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุด้านหน้าไม่มีด้านหลังไม่มีเรียบร้อยนะครับผิวพรรณสวยงามนะตัวนี้นะอุปกรณ์นะครับผิวพรรณด้านหลังนะครับสะอาดสะอ้านนะครับตัวนี้เราเก็บเนาะแล้วที่สำคัญนะครับเบาะพวกนี้เราพับเก็บได้นะครับลูกค้าพับเก็บได้นะพับลงได้นะเผื่อขนของสัมภาระนะนะครับเดี๋ยวผมพับให้ดูเนาะตัวนี้นะครับแถวกลางเราก็พับเก็บได้นะครับลูกค้าตัวนี้เราพับเก็บนะครับห้อยขึ้นข้างบนเนาะตัวนี้อ่าห้อยขึ้นข้างบนก่อนนะครับผมนั่นได้สองข้างเลยนะอึ๊บ อ่าสวยงามนะครับผมที่สำคัญแถวตอนกลางเราก็เก็บได้นะอ่าตามมาดูครับเดี๋ยวผมพับเก็บให้ดูเผื่อเรามีสัมภาระนะครับที่ต้องการเก็บเนาะตัวนี้เนาะ อ่าเนี่ยครับด้านนั้นก็เก็บได้นะครับลูกค้านะครับผมด้านนั้นก็เก็บได้เหมือนกันนะตัวนี้ก็คือทำให้เวลาเราขนของนะชิ้นใหญ่ๆนะหลังจากใส่หลังคาเสร็จปุ๊บตัวนี้ต้องอ่ากลัวเปียกฝนเราก็เก็บได้นะเพราะว่าฝั่งนั้นเราก็พับเก็บได้นะครับพับเก็บได้เลยนะครับตัวนี้สวยงามนะครับผมอ่ามาดูอีกทีนึง scuff plate เราใส่ให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้กันรอยเนาะ scuff plate เราให้ใส่ให้เลยนะครับผมผิวพรรณสะอาดซ่านนะน็อตเดิมๆลูกค้ามาดูน็อตเดิมโรงงานนะตัวนี้นะบ่งบอกว่าด้านนี้ก็ไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับมาดูผิวพรรณนะครับเม็ดอาร์คกันนะเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานเลยนะตัวนี้นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆเลยบ่งบอกว่ารถคันนี้ไม่มีการทำสีมาไม่มีการทำสีก็แสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุมานะครับผมอ่าสวยงามเนาะด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับ scuff plate มีให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้เป็นลายไม้นะสวยงามมากนะครับผมบอกเลยว่าสวยงามมากนะครับผมตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูฝั่งโน้นพิเศษอีกฝั่งหนึ่งนะตัวเบาะนะผมลืมดูเมื่อกี้นะเดี๋ยวผมพาดูเนาะตัวนี้นะครับตรงที่นั่งคนขับนะเบาะที่นั่งคนขับนะครับตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับลูกค้าเบาะไฟฟ้านะแค่นิ้วสัมผัสนะครับผมพิเศษขึ้นมานะครับทำให้เวลานะครับขับทางไกลนะครับเราไม่ต้องไปยุ่งวุ่นวายกับเขาเลยเราเลื่อนได้เลยเนาะตัวนี้ขนาดไม่ได้เสียบกุญแจนะนะครับไฟสำรองเขายังมีอยู่นะครับเดี๋ยวผมเปิดพาดูตัวนี้เพิ่มเติมนะครับ มาดูเพิ่มเติมนะครับผมจอนี้เป็นจอนะครับระบบสัมผัสเรียบร้อยนะครับผมเกียร์ออโต้เป็นแบบระบบขั้นบันไดเนาะดูทีละนะตัวนี้หน้าจอเชื่อมอะไรมั่งนะครับสามารถนะครับตัวนี้หน้าจอเรานะครับเป็นระบบสัมผัสนะครับผมเชื่อม Wi-Fi นะครับมี Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับผมมีระบบนำทางเนาะมีบลูทูธนะครับนี่สามารถจิ้มตรงนี้ได้เลยนะครับผมเพิ่มความสะดวกสบายเนาะเราไม่ต้องไปก้มดูที่โทรศัพท์นะครับผมจอขนาดใหญ่ทำให้เรานะครับมุมมองในการดูนะครับนี่เห็นไหมใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับผมลูกค้าอ่าเพิ่มเติมนะครับตรงนี้นะครับพวงมาลัยนะครับผมเป็นพวงมาลัยระบบนะครับ multifunction เนาะปรับขึ้นลงเครื่องเสียงนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะมีรับคำสั่งเสียงได้ด้วยนะตัวนี้นะครับผมรองรับเนาะลูกค้ามองดูนิดนึงนะครับตรงนี้นะครับข้างล่างอาจจะเห็นว่าเป็นอะไรนะครับเป็นการๆออกมาเนาะตัวนี้คือเป็นตัวล็อกความเร็วนะเป็น cruise control นะครับผมตัวนี้มีให้เรียบร้อยนะตัวนี้นะครับผมอ่าที่สำคัญนะครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้มีระบบนะครับกันลื่นเขาเรียกว่าเป็นเวลาฝนตกนะตัวนี้นะครับช่วยช่วยลดการลื่นออกนอกเลนได้ด้วยนะตัวนี้นะนะครับผมเพิ่มความสว่างนะครับตรงนี้เนาะด้านนี้จะมีเพิ่มความสว่างตรง นะครับไฟตัดหมอกด้านหน้านะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับผมนะครับทั้งสี่บานมีออโต้เนาะมีออโต้ด้านหน้านะพวงมาลัยนะครับออกแบบผมบอกเลยว่าออกแบบได้ดีมากนะครับสำหรับตัวนี้เนาะกระชับมือนะตัวนี้นะด้านบนจะเป็นเหมือนเปลือยๆด้านล่างจะมีหนังหุ้มขึ้นมานะครับเพิ่มความกระชับในการใช้งานอ่าเลขไมล์ตัวนี้บอกเลยว่าวิ่งน้อยมากนะประมาณแสนเจ็ดนะครับลูกค้านะประมาณแสนเจ็ดนะวิ่งน้อยมากนะไมล์เดิมๆนะตัวนี้นะนะครับผมอ่ามาดูเพิ่มเติมนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะหนังเรียบร้อยนะตัวนี้นะสวยงามมากนะครับผมนะครับด้านล่างปูพื้นให้เรียบร้อยสะอาดซ่านนะผิวพรรณสะอาดมากตัวนี้รองรับ ยู เอส บี นะครับมีอาร์คมีจุดชาร์จไฟให้สองฝั่งเลยนะครับเรียบร้อยตัวนี้บอกเลยว่าสวยงามมากนะครับผมที่เก็บของนะครับขนาดใหญ่ที่รองแขนเนาะด้านหลังเราก็มีที่วางแก้วให้อีกนะครับสองจุดด้านหลังเนาะซ่อนอยู่ตรงนี้อย่างที่ผมบอกนะครับหน้าจอตัวนี้รองรับทุกอย่างแล้วเราไม่ต้องมาก้มมองที่โทรศัพท์นะรองรับทั้ง Wi-Fi ทั้ง Bluetooth ยู เอส บี นะครับมีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมอ่ามาดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับขุมพลังด้านหน้ากันเพิ่มเติมเนาะหล่อมากคันนี้บอกเลยว่าขึ้นเหนือล่องใต้ไปกับครอบครัวนี่คุ้มสุดๆอ่ามาดูขุมพลังกันเนาะตัวนี้นะครับ อ่ามาดูขุมพลังกันนะครับตัวนี้นะครับเป็นขุมพลังนะครับเครื่อง สามพัน เนาะเครื่อง ดี โฟร์ ดี นะครับผมเครื่องอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างสมบูรณ์เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะขนาดปี สองพันสิบหก นะครับผมแผ่นเพจติดแน่นนะครับแผ่นเพจเดิมๆนะไม่มีการแกะบ่งบอกว่ารถคันนี้ไม่เคยทำสีไม่เคยมีอุบัติเหตุหนักด้านหน้าเราดูตั้งแต่เริ่มแรกเริ่มคลิปเนาะด้านข้างด้านหลังนะครับข้างซ้ายข้างขวานะครับด้านหน้าไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนน็อตเดิมๆโรงงานนะครับลูกค้าน็อตเดิมๆนะตัวนี้นะอุปกรณ์บางส่วนนะครับที่บางทีเราใช้งานหนักมันอาจจะสึกหรอไปแต่ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สังเกตง่ายแต้มสียังอยู่นะแผ่นมอกยังอยู่ครับผมแผ่นมอกยังอยู่นะอุปกรณ์เดิมๆโรงงานยังอยู่นะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์สวยงามนะครับเครื่องไม่เยิ้มนะครับผมเครื่องไม่เยิ้มเนาะน็อตไม่ขยับบ่งบอกว่ารถคันนี้นะครับเจ้าของเดิมนะครับอยู่ในการดูแลที่ดีมากๆนะครับรถคันนี้ลูกค้าได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับ Fortuner สามจุดศูนย์ วี ปี สองพันสิบหก เป็นรถครอบครัวนะครับใช้นะครับสำหรับแคมปิ้งนะครับไปเที่ยวกับครอบครัวนะครับหรือว่าเราจะออกลุยนะครับไปเที่ยวทะลงทะเลเที่ยวป่าก็คุ้มนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องหัวฉีดเรียบร้อยสภาพสวยงามนะตัวนี้บอกเลยว่าลูกค้านะครับได้ไปไม่ต้องทำอะไรแล้วเพราะว่าก่อนออกไปนะครับผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องขัดสีเคลือบเงาให้นะครับเช็คของเหลวให้ทั้งหมดนะครับเช็คแบตเตอรี่น้ำมันบงน้ำมันเบรกนะครับทั้งหมดเลยนะครับผมดูแลให้สามารถการันตีได้ว่ารถไม่มีชนหนักนะครับไม่มีประวัติน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับผ่านการตรวจโดยศูนย์ Nissan อุบลราชธานีทำไมเราบอกว่าผ่านการตรวจโดยศูนย์ Nissan เพราะว่าเราเป็นโชว์รูมในเครือของ Nissan อุบลนะครับของเรานะครับนอกจากจะมีรถสวยๆอย่างนี้ไม่ขายแล้วก็ยังมีนะครับรับ return นะครับรับแลกเปลี่ยนรถนะครับลูกค้าเข้ามาใช้บริการได้เนาะนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่เต้หนุ่มทรงโจรแต่อ่อนโยนกับลูกค้าราคาโปรโมชั่นพิเศษ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาลูกค้าอยากเข้ามาทดลองขับเข้ามาทดลองขับได้นะครับผมเปิดทุกวันนะจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะไม่มีวันหยุดราชการแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับผมรถสวยๆดีๆคุณภาพดีๆอย่างนี้นะครับรีบมาจับจองเป็นเจ้าของนะผมบอกเลยว่าลูกค้าได้ไปไม่มีปัญหาจุกจิกกวนใจแน่นอนครับผม
Premium Beat dot com.
G Auto.
Premium Beat dot com.